หนึ่งในตำนานเกมสยองที่กลับมาอย่างสมศักดิ์ศรี Silent Hill 2 Remake จากทีม Bloober Team ที่ใช้ Unreal Engine 5 สร้างบรรยากาศใหม่ให้กับความหลอนแบบคลาสสิกในตำนาน เราจะได้กลับมารับบทเป็น James Sunderland ชายผู้ได้รับจดหมายจากภรรยาที่ตายไปแล้ว และเดินทางสู่เมือง Silent Hill เพื่อค้นหาความจริงระหว่างความทรงจำ ความผิดบาป และความจริง สิ่งที่ทำให้ภาครีเมคนี้คุ้มทุกบาท คือการที่มันเคารพต้นฉบับ แต่ก็ยกระดับทุกอย่างขึ้นไปอีกขั้นทั้งแสง เงา เสียง และมุมกล้องแบบ over the shoulder ที่ดึงเราเข้าใกล้ความกลัวมากกว่าที่เคย ทุกซีนคือศิลปะของความเจ็บปวด ทุกก้าวคือการเดินเข้าสู่จิตใต้สำนึกที่บิดเบี้ยว นี่คือเกมที่ไม่ได้แค่หลอน แต่มันสะเทือนใจ และเป็นอีกครั้งที่ Silent Hill กลับมาทวงบัลลังก์เกมสยองที่คุ้มค่าทุกวินาทีครับ